แกงบ่พี่น้องมืดๆมัวๆมา กินแกงหน่อไม้ไล่ <laughs> หมอว่าไงพี่บ่ มันจะปูโอ้ยเห็นกันบ่เนี่ย ปุ่นหมอหน่อไม้หมอหน่อไม้หมอหน่อไม้ได้นี่ ปุ่น เอาไป เอาซ้ำนี่ละมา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  ไป ห่อนๆเลยลงจากเตาใหม่ๆเลย แกงใส่บักบวบหน่อไม้ใส่บักบวบใส่ผักขาแล้วก็ใส่ยอดข่า คุ้มค่าก็ <laughs> 2 นิ้วพี่น้อง <laughs> ไปหาหน่อไม้ไล่เอาก็เป็นแต่หัวขาดแถวบ้านนี้สิบ่ได้ก้มซะหวะ เอาอย่าเอาหลายๆมันสิบ่หมดเด้นี่ หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่นี่ฮ้อนๆเลยพี่น้องจ้าฮ้อนๆฮ้อนๆมา ใส่กับตำบักหุ่ง หิวเด้ แล้วก็เป็นแต่หัวขาดแท้พี่น้องจ้า เดี๋ยวเอาขึ้นจักหน่อยนี่เป็นหยัง มันสิขึ้นให้บ่ล่ะพี่น้อง อืดเอาจักหน้อยหนึ่งหะละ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 ไม่ เออจังสินี่แม่สิบ่ได้ก้มมา ตำบักหุ่งใส่บักทั่ว <laughs> ว่าสิตำหน่อยๆคือหลายเถอะหมู่เนี่ย มันสิหมดบ่ผู้เดียวอ่ะ พูดอะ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 ไป ไปไปไปพี่น้องเอ้ยมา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 เอา ขวมเด้ฝนตก ไปหาหน่อไม้ได้แผงแผลจึงสิได้กินหน่อไม้เมนูนี่หน่อไม้ไรพี่น้องหน่อไม้ไร หน่อไม้ไร จ้า มาค่ะสวัสดีค่ะเช้าเที่ยงแลงเด็กพร้อมกันเลยไป เมนูบ้านๆอีกคือเก่าแหละเมนูบ้านๆพักๆในบ้านจ้าพี่น้องจ้าพุ่น หน่อไม้ไรเนี่ยเป็นน้อยๆแกงน้อยๆอุ้ยเห็ดใหญ่เลย <laughs> ไป ผักก็มีบักแข้งบักเขือ ไปพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวเต็มกล้องอีกก็เอาผู้เรากินข้าวเจ้า เจ้ากินน้ำใดวะเนี่ยเพราะว่ากูอยากซิมอยู่ว่าซั่นเออสิไปเพิ่นซิมอยู่ดอก <laughs> แกงหน่อไม้ไล่ใส่บักบวบใส่บักขาพี่น้องพุ่น ไปจ้าจ้าเอาเลยจ้าโอ้ยฮ้อนเด้บัดนี้เปา โอ้ยฮ้อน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 อีหลี อ้าวฮ้อนอีหลีตัวบัดนี้ <laughs> บ่แม่นฮ้อนอีหลี ป่งลงบ่ได้ป่งเนาะ โอ้ยฮ้อนพี่น้อง ไป อือหือได้ฮ้อน ฮ้อนเลยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอยู่พี่น้องฮ้อนอยู่ เอาไปก่อน <laughs> กินแต่มุงก่อน <laughs> ฮ้อนหลาย เมนูในมือฝนตกพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งหมดละลูกเนี่ย <laughs> อาทิตย์หนึ่งยำแห้งไม่ได้สวดได้เนี่ยเขาก็ได้ <laughs> ฮ้อนอยู่ เมนูหน่อไม้ไรเดี๋ยวสองแผล ฮ้อนพี่น้องกินมันเลยฮ้อน แกงหน่อไม้ไรใส่บักบวบใส่ข่า อีไม่อยู่ได้พี่น้องแต่ว่าพ่อได้กล้าใส่ทดสอบว่านี่ใส่ <laughs> ไปชาร์จแบตมาแล้ว ยันบ่มีเสียง คุ้มค่าก็ได้แผลอยู่พี่น้องไป นัว ผู้เฒ่าสิซีนมันอยู่เสียไปผู้เฒ่าซีนมันอยู่ ปลาขากำลังปรุงพี่น้อง จากตัดแต่งกิ่งเพิ่น กำลังตะปุตะปีขึ้นมา คักขนาด <laughs> คักอีหลีพี่น้อง คุ้มค่ากับมือบาดอยู่ <laughs> ไป ตอนว่าเกี่ยวบักแกงใส่น้ำมันหิวแล้วเด็ดประทันพี่น้อง ไป น้ำแห้งมาเลยเขา สวด โอ้ยปวดแล้ว แซ่บพี่น้องแซ่บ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  กินอยู่ท้องก็ห้องโกกโกกพี่น้อง สงสัยสิลำลองเรียกเนื้อเสือเอือกไล่แล้ว บ่ถือพญาติที่ใดผู้นี้ แกงหม้อบักไงพี่น้อง ใส่นู่นใส่นี่เข้าไปเว้ย เครื่องหม้อซะแล้ว โอ้ย ฮ้อนๆแซ่บๆไป บักบวบฮ้อนขนาดเลยมันบ่เย็น <laughs> ใส่สองลูก แซ่บ สมก็หายากอยู่พี่น้อง <laughs> ทางกอกว่าสิได้ ขนาดปลูกเองได้ปล่อยมันหกปีหนึ่งเลยพี่น้อง บ่มีเวลาไปดูแลนั่งก็ ฮ้อน ฮ้อนบวกบวบ <laughs> ไป เกลือ คักพี่น้องคักไป เมนูฝนตก แกงหน่อไม้แซ่บ แกงหน่อไม้ไร่ หลายปีแล้วบ่ได้กิน แกงกูเทื่อมีแต่ป่นกันพี่น้อง หามาได้นะก็ป่นแกงก็ป่นกันสินะ อันนี้เพียวๆเลย ต้มอยู่3 ชั่วโมง แล้วค่อยจืด <laughs> บ่แต่มันจะขม เดี๋ยวมันจะปวดขา <laughs> บวบยังห่อนอยู่ <laughs> เฮ้ย หม้อหนึ่งหมดเลยพี่น้อง ผู้เฒ่าขอซิมน้ำอยู่ จะบ่ห่วงแขวอย่าบ่กูอยากซิมมาสั่นเลยละวะ เหงื่อแตกแล้ว แซ่บพี่น้องแซ่บ ต้ม3 ชั่วโมงบ่มีความขมเลย ลูกโดดบ่กล้ากินนะเผ็ด ตำบักหุ่งที่เป็นมันแล้วตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บคือกัน เอาเนี่ย นอกก็มา พูดแล้วพี่น้อง ก็พอสิหึงก็ย่างหัวมันเลยบัดนี้ โอ้ ที่สุดเลย บวบกำลังสิเย็น จนเละ สวนเก่าอยู่หมดมือพี่น้อง ฝนก็บ่ยอมบ่ฝนสู้กันกับฝนขนาดเลย <laughs> กรีดยางบ่ได้ก็ไปทางป่าเลยไปหาหน่อไม้ไร่ตัว ได้แผลมาซะ <laughs> ลืมตำบักหุ่งเลยบัดนี้ ตำบักหุ่งก็จะเป็นมันเด้ ตำแซ่บเลยเด้ โซเลใส่ข้าวปุ้นเด้เนาะ คิดไปไกลอีกแล้ว <laughs> น้ำตำบักหุ่งได้เนี่ย แซ่บพี่น้องแกงหน่อไม้เลย ในบักนาว พูด เทิงได้ท่าอันคาราไม้เทิงเอ็น มิก <laughs> ติ้วอัน ก่อนหน่อไม้ไล่บาดมือ โอ้ยว่าสิเป็นลม คุ้มค่าอยู่ แกงหน่อไม้มันต้องคู่กับส้มตำเนาะ กับตำแก้ว บักพริกดิบ กินให้คุ้มพี่น้อง หม้อบักใหญ่ บ่หมดเด้ รับเด็กพุ่นนะ อยู่แล้วพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเหรอ หมดถ้วย บ่ได้ตักหลายพอแล้ววะ บ่กล้าใส่ลูกโดดเลยพี่น้อง <laughs> ลูกโดดเต็มหม้อ เทื่อแรกกินหมดถ้วยเลย ตักออกมา พูดแล้ว ตำบักหุ่งกระเด็นหน่อยเดียว แกงแก้เผ็ดเนี่ยพี่น้อง เยี่ยมแล้ว เอา ส่ำนี้ล่ะ แม่ 20 นาทีเลยพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ โอ้ย ไปไกลไปกระเดียกกระดอ แซ่บคักแซ่บนัว